สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะเพื่อนๆ วันนี้ปอก็มีข่าวดีจะมาบอกค่ะ ตอนนี้เกม Sakura School Simulator นะคะ ก็ได้อัปเดตเรียบร้อยแล้ว แล้วบอกเลยว่าอัปเดตครั้งนี้นะคะ คือค่อนข้างยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีเสื้อผ้ามาให้เราใส่ทั้งชายแล้วก็ทั้งหญิงเลย แล้วก็ได้ข่าวว่ามีคาเฟ่แมวมาเปิดใหม่ด้วย แล้วในคาเฟ่เนี่ยนะก็มีน้องแมวเนี่ยหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะทุกคนโอ้ยแหม แล้วแบบเนี้ยปอจะไม่มาอัดเกมซากุระได้ยังไงล่ะคะ ช่วงนี้นะคะก็มีน้องๆที่ถามว่าพี่ปอเดี๋ยวเนี้ยพี่อะไม่ค่อยลงเกมซากุระเลยนะ มาวันนี้พี่มาจัดให้แล้วนะคะเพื่อนๆ อันดับแรกเลยนะคะ ปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูเสื้อผ้าก่อนเลยค่ะโอ้โห มันจึ้งเหลือเกินนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ให้เรานะคะ เลื่อนลงมาที่ล่างสุดเลยนะคะ ปึ้ง เป็นไง คือของผู้หญิงนะคะ จะมาใหม่ทั้งหมด 2 4 6 8 ค่ะ 8 ชุดเลยนะ นี่เลยค่ะทุกคน robot แล้วคือสามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยนะ เฮ้ย โคตรเท่เลยอะแต่ปอก็ไม่รู้นะคะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีพลังอะไรหรือเปล่านะ ค่อนข้างแปลกใหม่พอสมควรเลยนะเนี่ย ชุดนี้นะคะบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวฟ้าวเลย เรามาต่อกันที่ชุดที่2กันเลยดีกว่า ชุดนี้เลยค่ะทุกคนพามโอ้เป็นไง จะบอกว่าข้างหลังนะคะก็มีโบด้วยนะ นี่เดี๋ยวปอจะให้ทุกคนนะคะ ได้เห็นเสื้อผ้ากันแบบชัดๆเลยนะ มีโบด้วยอ่ะโคตรสวยเปลี่ยนสีได้ค่ะ ดูนะปึ๊บ นี่ปึ๊บ ปึ๊บบนหัวปอเนี่ยนะก็อัปเดตใหม่ค่ะ จะทำให้เราเนี่ยนะเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าอันไหนคือตรงไหนนะคะที่จะเปลี่ยนสีนะคะ อย่างเช่น เดี๋ยวปอจะมากดตรงนี้นะคะ ทุกคนปึ๊บก็คือจะเป็นในส่วนของตรงเนี้ยตรงคอนะคะ ก็เดี๋ยวปอจะมาลองเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันนะปึ๊บเห็นไหมทุกคนพามหูอันนี้คือเป็นชุดที่3นะคะที่มาใหม่นะคะไม่รู้ว่ามันคือกระโปรงหรือว่ากางเกงนะ ถ้าเรามองจากข้างหน้าเนี่ยนะ อาจจะเหมือนกางเกง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือกระโปรงนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะก็มีโบผูกด้วยนะ โคตรน่ารักเลย เดี๋ยวปอจะมาลองเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีม่วงดูแล้วกันนะพามโอ้โห ชุดนี้นะคะก็โคตรน่ารักเลยอะ ทุกคนชุดนี้นะคะมันคือชุดไอดอลอะเฮ้ยมันแบบมันน่ารักมากเลยอะสวมบทบาทนะคะแล้วก็เป็นร้องเพลงเป็นไอดอลได้โอ้โห เป็นยังไงอัปเดตรอบนี้บอกแล้วว่าอลังการนะคะแล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆเราสามารถเปลี่ยนสีเสื้อผ้าได้ตามใจชอบเลยนะเฮ้ยอันนี้ก็น่ารักนะเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยอะแต่ว่าโทนนี้เนี่ยก็คือเหมาะกับน้องมากๆเลยนะคะมาดูชุดที่5กันดีกว่านะคะว่าจะขนาดไหนพามโอ้โห ทุกคนดู detail ของเสื้อผ้าดิตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะคือแบบรองเท้าโคตรสวยเสื้อผ้าก็โคตรสวยค่ะแถมเป็นชุดที่ปาดไหล่ด้วยนะคะแล้วจะบอกว่าโทนสีเนี่ยพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็คือสวยทุกสีเลยค่ะดู นี่นะเดี๋ยวปอจะมาลองปรับสีดูนะคะปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เอาจริงๆนะสีเนี้ยก็สวยนะ โอ้โหทุกคนอันนี้คือแบบว่าใช่เลยอะตอนนี้คือแบบไม่รู้เลยว่าจะใส่สีไหนดีนะคะทุกคนอันเนี้ยคือปอใส่สีครีมคู่กับสีน้ำตาลแล้วมันสวยมากอะแล้วถ้าเราเนี่ยนะยิ่งหาทรงผมที่เข้ากับเสื้อผ้าเนี่ยบอกเลยว่าทวีคูณอะโอ้โห อันนี้คือปอก็ไปเปลี่ยนทรงผมมานะคะมันเข้ากับชุดนี้มากๆเลยอะมันดีมากและชุดที่6นะคะก็คือชุดนี้เลยโอ้โห ชุดนี้นะคะก็โคตรน่ารักเลยอะดู detail สิค่อนข้างจัดเต็มนะทั้งหมวกทั้งชุดทั้งถุงเท้าแล้วก็รองเท้านะคะก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะสามารถเปลี่ยนโทนสีได้ตามที่ใจต้องการเลยนะคะทุกคนมันดีมากเลยอะเอาใจสายชอบแต่งตัวมากๆเลยนะคะโอ้โหดูดิทุกคนแต่ว่าตรงถุงเท้าที่อยู่ตรงนี้นะคะจะไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะเรามาต่อกันที่ชุดต่อไปเลยแล้วกันนะคะก็คือชุดนี้เลยจ้าพราม ชุดนี้นะคะก็คือจะเป็นชุดที่เกี่ยวกับชุดพละหรือว่าการออกกำลังกายหรือเปล่าปอก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าเปลี่ยนสีได้เหมือนกันค่ะทั้งเสื้อแล้วก็ทั้งกางเกงเลยนะคะโอ้โหดีมากอะทีนี้เรามาดูชุดสุดท้ายกันก็คือชุดนี้เลยค่ะทุกคนจะบอกว่าชุดนี้กับชุดนี้นะคะคือต่างกันแค่กระโปรงกับกางเกงค่ะแต่ถ้าถามว่าในบรรดาที่เพิ่มมาใหม่เนี่ยปอชอบอันไหนนะคะปอชอบชุดนี้ค่ะ นี่เลยโคตรชอบชุดนี้อ่ะแล้วก็ในส่วนของทรงผมนะคะก็เท่าเดิมนะคะอันนี้ก็เท่าเดิมนะคะจะมีแค่เสื้อผ้าเท่านั้นนะคะที่เพิ่มมาใหม่เนาะสำหรับผู้ชายนะคะก็จะมี1 2 3 4 5 6 7ค่ะนี่เลยก็คือจะเหมือนกับของผู้หญิงเลยนะคะก็เปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็ชุดต่อมานะคะคือชุดนี้เลยค่ะทุกคนจะว่าไปแล้วเนี่ยชุดนี้นะคะก็ค่อนข้างดูดีเลยนะคือเสื้อผ้าแต่ละชุดเนี่ยนะมันดีนะเพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่ม detail มาค่อนข้างเยอะเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ค่อนข้างเท่นะ เปลี่ยนสีได้เหมือนเดิมเลยนะคะส่วนชุดที่4นะคะก็คือชุดนี้เลยอันเนี้ยมันเท่มากเลยนะเพราะว่ามันเป็นเสื้อฮูดเว้ยเห็นปะข้างหลังคือมีหมวกด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยค่ะโอ้โหอันนี้โคตรแสบตาเลยอะ และนี่ค่ะทุกคนอันนี้เป็นชุดที่5แล้วนะคือปออ่ะค่อนข้างชอบชุดนี้นะเพราะว่าเหมือนเคยเห็นในเรื่องของวันพีซเลยนะแต่ว่านึกชื่อไม่ออกนะคะทุกคนชุดที่6นะคะอันนี้ก็จะมีคำว่าซากุระนะคะหูอันนี้โคตรเท่เลยอ่ะเป็นโทนสีแดงแล้วก็สีขาวนะคะชุดสุดท้ายนะคะคือชุดนี้เลยทุกคนปึ๊บสำหรับชุดนี้นะคะก็จะมีความคล้ายๆกับของผู้หญิงนะคะทุกคนแล้วก็เหมือนเดิมเลยสามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยนะคะส่วนทรงผมของผู้ชายนะคะก็ยังเท่าเดิมนะคะก็คือจะเหมือนกันเลยค่ะมีแค่เสื้อผ้าที่มาใหม่เท่านั้นนะคะ
2,000 years later.
เอาล่ะเราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะคะเสื้อผ้าของเราในวันนี้เนี่ยโคตรน่ารักเลยอะแล้วเพื่อนๆลองคิดดูสิว่าถ้าเราเนี่ยไปแต่งให้ทุกคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยมันจะน่ารักขนาดไหนค่ะแต่ว่าเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูจุดวาร์ปใหม่ค่ะปึ๊บเห็นไหมคะว่าตอนนี้มันมีจุดวาร์ปที่มาใหม่นะคะมันคือแมวคาเฟ่ค่ะหรือว่า cat cafe นะคะเพื่อนๆพร้อมจะไปดูพร้อมๆปอหรือยังไปกันเลยโอ้โห ดูดูดู นี่เป็นคาเฟ่แมวที่มาเปิดใหม่ค่ะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ใช่การใส่ ID นะคะแต่ว่ามันคืออัปเดตของเกมซากุระจริงๆนะคะมันดีมากเลยค่ะนี่เลยเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูข้างในกันทางเข้าเนี่ยนะก็จะมีป้ายเขียนว่าคาเฟ่ซากุระโอ้โห ดูทางเข้าดิจะสวยไปไหนเนี่ยโอ้โห สวัสดีค่ะโอ้โห ดูแมวดิ มีแมวอย่างเยอะเลย เฮ้ย แล้วก็มีหนูด้วยอ่ะโอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้คือปอกำลังอึ้งอยู่นะคะ นี่คือเป็นคอนโดแมว โอ้โห คอนโดแมวอลังการมากเลยอะอย่างสูงเลยนะคะเนี่ย แล้วคือจะบอกว่ามีแมวที่อยู่ในนี้นะคะ ค่อนข้างหลายตัวเลยนะคะ มีแมวตัวสีดำ สีขาว แล้วก็สองสีด้วยนะคะ เฮ้ยอะไรอะทุกคนดูดิ แมวกำลังเล่นหนูอยู่ โอ้ยน่ารักมาก ทำถึงเกินนะ เดี๋ยวปอจะมาลองอุ้มแมวดูแล้วกันนะคะ ขอเป็นแมวตัวสีดำได้ไหม สวัสดีค่ะน้องแมวเฮ้ยปึ๊บ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะ ตอนนี้ <laughs> จูงมือน้องแมวอยู่ ทุกคนดูหน้าของน้องแมวดิ <laughs> เดี๋ยวนะ ปึ๊บ เฮ้ย น้องแมวคือมีกล้ามโตอ่ะ แต่ปอไม่รู้นะคะว่าเราเนี่ยสามารถเอาแมวเนี่ยกลับบ้านได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวปอจะลองอุ้มไปข้างนอกดูแล้วกันนะ ฟึบ เฮ้ย เราอุ้มออกมาข้างนอกได้ด้วย ตรงนี้นะคะสามารถนั่ง แล้วก็สั่งเครื่องดื่มกินได้ค่ะ เท่าที่ปอนะคะ ดูในเมนูเนี่ยจะเป็นเครื่องดื่มหมดเลยนะคะ ก็จะมีน้ำเลมอนนะคะไอศครีม ลาเต้มัทฉะกาแฟนะคะทุกคน นี่ปึ๊บ หูดูแก้วดิ แก้วโคตรน่ารักอะ่ะ ก็คือจะเป็นแก้วรูปแมวนะ อ่ะ พอละอิ่มละค่ะ เดี๋ยวปอจะมาลองอุ้มแมวตัวอื่นดูบ้างแล้วกันนะคะ ขอเป็นแมวที่อยู่ตรงนี้นะ สวัสดีเจ้าหนู แต่ว่าเรานะคะต้องหามุมคุยดีๆนะ ก็คือให้ยืนข้างหน้าแมวค่ะ ถึงจะกดคุยได้นะคะทุกคน เราสามารถอุ้มได้ทุกตัวเลยอะ่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะแมวสองตัวนี้เนี่ยกำลังเล่นหนูอยู่นะ เอ้า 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 แล้วก็เหมือนเราจะซื้ออะไรได้ด้วยเลยอะ่ะ เดี๋ยวปอจะลองกดสักหนึ่งอันแล้วกันนะคะ เอาเป็นแซลมอนแล้วกันนะ ปึ๊บ มันคืออะไรหรอ อย่าบอกนะคะว่าเราอะให้อาหารแมวได้ด้วยอะ เอาดี เราให้อาหารแมวได้ด้วย เฮ้ย เวอร์เกิน ซื้ออีกซื้ออีกค่ะ น้องเหมียวมานี่เร็วลูก เอ้า ก็คือกินกันหมดแล้วเหรอ เมียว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 นั่นไง แมวตัวนั้นกำลังกินอย่างอร่อยเลยนะคะ ค่อนข้างดีนะ อันนี้คือเพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่าเราอ่ะให้ขนมแมวกินได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับอัปเดตในรอบนี้นะคะ คือต้องบอกเลยว่ามันดีจริงๆอ่ะ คือปอให้คะแนนเลยนะคะ 10 เต็ม 10 ไปเลยอ่ะ คือมันดีมากๆเลยนะ ถ้าใครนะคะที่ยังไม่อัปเดตนะคะ รีบไปอัปเดตด้วยนะคะ เพราะว่าอัปเดตรอบนี้คือต้องเล่นน่ะ มันน่าเล่นมากๆเลยนะโหดูดิ คือแบบว่าตอนนี้นะคะ รอบๆตัวปอเนี่ยคือมีแต่น้องแมวนะคะ เหมาะสำหรับทาสแมวมากๆเลยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปเล่นกับน้องแมวก่อนนะ บ๊ายบาย หูยโคตรดีอะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน